ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมทุเรียน แปลงนี้นะครับ อายุ เก้า เดือนที่อำเภอเสิงสาง ก็ที่เคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าไม่ตายสักต้นนะครับ ขนาดแปดคูณแปดครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ตายนะครับ ก็ดูแลอย่างดีนะฮะ พ่นฮอร์โมน ใส่ปุ๋ยทางดินตลอด เนาะ ยาแมลงนี่คือไม่ขาดนะครับ ยาแมลงนี่คือไม่ขาด ฮอร์โมนนี่คือคือไม่ขาด ก่อนหน้านี้ต้นต้นนี้ก็พ่นฮอร์โมน ทางใบไปนะครับ เมื่อวานก่อนนี่เอง แต่ไม่ได้ใส่ยาแมลงนะ ว่ายังไม่มีใบอ่อนนะครับ ใส่ไปก็ กลัวมันเสียเปล่า แต่ต้นนี้ นะครับ ถ้ามัน ออกมาอีก ใบ เนี่ย หางดาบเนี่ย ถ้ามันเพสลาดแล้วก็เดี๋ยวจัดการ ฉีด กันแมลงไว้นะครับ ก็ดูแลทั่วไปนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรมากมาย แต่ส่วนหนึ่งผมก็คิดว่าอากาศที่นี่มันก็เหมาะสมนะครับ แล้วก็ ดูแล ก็เหมือนเหมือนทุกๆท่านนั่นแหละฮะ แต่ดินที่นี่ก็ ค่อนข้างระบายน้ำดี เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากนะฮะเนี่ย แต่ไม่มีน้ำขังเลยนะ ส่วนหนึ่งก็ อาจจะเป็นกับดินนะครับ แล้วก็สภาพอากาศบอกเลยว่าแถวนี้ก็เป็นเขาส่วนหนึ่งเนาะ เนี่ยครับ ต้นเล็กต้นใหญ่สลับกันไป ก็ หลายๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ก็จะถามมา ว่าใส่ปุ๋ยอะไรยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็นี่แหละครับ ฟังในคลิปเลยครับ ก็ผมก็พูดไปอย่างนี้แหละครับ ก็ใส่ใส่ไม่เยอะประมาณหนึ่งช้อนแกงนะครับ ปุ๋ยทั้งปุ๋ยเม็ดเนี่ย แล้วแต่จะคิดได้ว่าเจอยี่ห้อไหนนะครับ แต่ส่วนมากก็จะใส่สูตรเสมอนี่แหละครับ สิบหก กับบางที บางทีปุ๋ยอ้อยมันเหลือเนาะ ก็เอามาใส่ แต่เน้นๆเลยก็จะเป็นฮอร์โมนทางใบนะครับ ฉีดตลอด จะฉีดตลอด ไม่ขาดฮอร์โมนทางใบ แปลงนี้เป็นเป็นแปลงแก้มือนะครับ ของ ปู่สวัสดิ์นะครับ เจ้าของแปลง ก็เลยค่อนข้างที่จะพิถีพิถันแล้วก็โอเค เพราะว่าแปลงข้างๆกันนี่คือต้น สี่ห้า ปีแล้วนะครับ ก็มันไม่ค่อยเสมอกัน ก็เลยมีประสบการณ์นิดนึง นี่นะครับ นี่เป็นสวนทุเรียน ที่อำเภอเสิงสางนะครับ ของพวกเรานี่แหละครับ ของ นามสกุลเดียวกันนะครับ ครอบครัวเดียวกันทำสวนทุเรียน ก็จะมีหลายท่านที่เข้าไปไปดูในคลิปในช่องเพิ่มเติมเนาะ ก็จะมีทุเรียนที่มันได้ผลแล้วนะครับกำลังปลูกใหม่ แล้วก็อายุปีหนึ่งอายุสี่ปีครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าเราก็ทำไล่เลี่ยกันนะครับ นะครับให้ชม โอเคครับ ก็เนี่ยถ้าเป็นใบอย่างเงี้ย นะครับออกมาเนี่ยบ้ายอดแบบเนี้ย รออีกแป๊บหนึ่ง นะครับพอมันกลางเนี่ยบใบกลางเนี่ย จัดยาเพี้ยใส่เลยครับ จัดยาเพี้ยใส่เลย ยี่ห้อก็แล้วแต่ ทุกๆท่านสะดวกหาซื้อได้เลยครับ กลุ่มยามันก็มีอยู่นะครับ ลองศึกษาดูนะครับ ก็อยู่นะ ส่วนตัวผมคิดว่าก็อยู่ หรืออาจจะยังไม่เจอรุนแรงก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าหนทางยังอีกยาวไกลเนาะ คนที่ทำทุเรียนมาก่อนก็จะเข้าใจดีนะครับ ดูแลปกตินะครับ ให้น้ำ ช่วงนี้ก็ ถ้าดินมันแห้งหน่อยก็จะให้นะครับ แต่ว่าฝนมันก็ทุกวันนะ โอเค ก็จะประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับ กลัวมันยาวเกิน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ